everland นะคะในเกาหลีใต้ค่ะ อ่า ข้างในนะคะมีของเล่นมากมายรวมทั้งซาฟารีนะคะแต่ต้องเข้าคิวไม่รู้ว่าคิวจะยาวไหมนะคะ ซาฟารีดูสวนสัตว์ มาค่ะ อ่านึกถึงแดนเนรมิตบ้านเราเลยนะคะเด็กรุ่นใหม่นี่คงไม่รู้จักแดนเนรมิตแล้วนะคะเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนั้นเรามีแดนเนรมิตนะคะ
손님 여 러분께 안내 말씀드립니다. 에버랜드의 모든 시설은 오픈 전 소독과 운영 중 수시로 소독하 여 코로나십구 예방에 만전을 기하고 있 습 니다.
แดนเนรมิต พาเด็กๆไปเที่ยวกันแถวพหลโยธิน
에버랜드 내 시설 이용 시 고객이 밀집된 곳을 이용하시는 경우 기침 등 증세가 있는 경우에 마스크 착용을 권고드립니다. 일부 시설에서는 마스크 착용을 요청할 수 있으니 불편하시더라도 협조를 부탁드립니다. 또한 기침이나 재채기 를 할 때
โอ้แรบบิทตัวใหญ่ผีเสื้อเต็มต้นไม้เลยสวยงามนะคะสวยงาม
기침 유도 준수를 권고드리고 손 씻기 등 사용 중 개인 위 생 관리 를 통해 안전한 이용 바랍니다.
แค่มาเดินเที่ยวด้านนอกนะคะยังไม่ได้ ยังไม่ได้เข้าไปเล่น ข้างในเลยนะคะ
고맙습니다.
ยังไม่ได้เข้าไปเล่นของของเล่นเครื่องเล่นนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าแค่แค่
Sanitizing and disinfecting.